สวัสดีครับทุกคน การเมืองไทยนาทีนี้บอกเลยว่ามันหยดจริงๆครับ รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง หลังจากภูมิใจไทยถอนตัวก็ดูเหมือนจะร่อแร่นะครับ แต่ก็พลิกกลับมาได้นะครับ เมื่อรวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา ยังอยู่หนุนเสียงครับทำให้รัฐบาลยังไปต่อได้ครับ แต่ก็มีกระแสว่ารวมไทยสร้างชาติอาจขอเปลี่ยนตัวนายกด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับ หันมาดูฝั่งตรงข้าม ฝ่ายค้านตอนนี้ยังแข็งแกร่งนะครับ เมื่อภูมิใจไทยและพลังประชารัฐมาอยู่ฝั่งนี้ ร่วมกับพรรคประชาชนและไทยสร้างไทย พร้อมลุยตรวจสอบรัฐบาลเต็มที่นะครับ และที่ต้องจับตาเป็นพิเศษก็คือ ระเบิดเวลาที่ฮุนเซน อ้างว่ามีนักการเมืองไทยซุกเงินเทาที่เขมรนะครับ ไหนจะเรื่องราวกัมพูชาร้องเพลงที่ปราสาทตาควายอีกนะครับ ใครอยากรู้ว่าการเมืองจะไปทางไหนต่อ รัฐบาลจะไปรอดไหม